สวัสดีครับ สวัสดีครับ อยู่ผมเอ็มมอเตอร์มหาสารคามนะครับ คลิปนี้เอาเจ้าเทรลเลอร์ซีรีส์700นะครับ คันนี้มาเช็คระบบ ไฟนะครับ พวกไฟ ตกแต่งไฟ ต่างๆของระบบรถนะครับ เพื่อที่จะ เตรียมนะครับส่งมอบให้กับ ท่านลูกค้านะครับ VIP ก็ วันนี้อยู่ที่ อู่ช่างจุก นะครับ ช่าง ไดมอนด์แอร์นะครับแอนไดนาโม นะครับมื่อนี้ก็เป็น ช่างนะครับประจำของผมเองนะครับ ช่างประจำอู่เอ็มมอเตอร์มหาสารคามนะครับ ก็ ไว้ใจนะครับน้องชาย ช่างจุกนะครับ เดี๋ยวผมพามา ชมอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ หลังจากที่เมื่อวานไปเปลี่ยนล้อมาเปลี่ยนยางมานะครับ ยางก็ใหญ่เต็มกว่าเก่าสวยเลยบ่นี้ครับนะครับ ตัวนี้เป็นกระบะ เลดเงานะครับ เป็นกระบะสแตนเลสพื้นสแตนเลสทั้งหมดเลยนะครับ <coughs> เอามา แปะกับเหล็กนะครับก็ตามสูตร ทั่วไปที่เป็นเหตุกันนะครับ ก็ เป็นทรง เขาเรียกทรง คันผมจำบ่ผิดเป็นทรงไทยเจริญนะครับ แมนบูบ่ฮู้นะครับ ก็จะประมาณนี้เป็นทรงแถว ภาคกลางนะครับ แถว พวกพี่ปุ้มพี่วิชัยเนี่ยก็เป็น คนรู้จักกันนะครับ ก็ มาจากทางเดียวกันนะครับคล้ายๆกัน เพิ่นก็ มีฝีมือ นะครับ ในการ ต่อกระบะนะครับ โชคดีเพิ่นมาอยู่ สารคามนะผมนะครับ พี่ วิชัยนะครับเพิ่นมา มีครอบครัวอยู่พี่นะครับ เลยกลายเป็นโชคดีเลย <laughs> นะครับ ก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ ขอบพระคุณพี่ชายที่ รับต่อกระบะให้น้องนะครับ ด้วยดีเสมอมาเลยนะครับกับขอบพระคุณหลายๆสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ อยากต่อกระบะนี่เบอร์โทรเพิ่นครับ สอบถามได้เลยนะครับ เรื่องราคาเรื่อง อีหยังระบบสเปคอิหยังต่างๆนะครับ ส่วนชุดเลสชุดนี้ชุดแต่งเนี่ยอยู่ที่อู่ช่างพนมนะครับ บ้านโป่งเอสีใส่ชุดแต่งให้นะครับ แล้วก็พวกชุบล้อนะครับ อันนี้คือ รับจบครบในที่เดียวเลยนะครับอู่ช่างพนมบ้านโป่งนะครับ สำหรับชุดแต่ง ข้างบนนะครับ เป็นหมวกเป็นกระเช้านี่ของ เฮียแจ็คนะครับ ช่างแจ็คแจ๊บซิ่งนะครับ ก็ให้บริการ อย่างดีเลยนะครับเฮียแจ็คก็ขอบคุณหลายๆนะครับ ผมก็ ใส่บริการเป็นประจำเฮ็ดดีครับนี่งามเลยนะครับ ราคาก็ไม่แพงด้วยนะครับ ก็ ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับกับ ช่างแก๊ป แก๊ปซิ่งนะครับ สั่งกันได้เลยนะครับ ผม ก็ประมาณนี้นะครับ ชุดแต่งพวกนี้ก็คืออู่ช่างพนมเฮ็ดเบิดบันไดนะครับ บันไดกับแมนนะครับ ก็ขอบคุณน้องชายนะครับ เสี่ยน็อตพร้อมทีมงานอู่ช่างพนมทุกท่านเลย นะครับ ที่ดูแล แล้วก็ตกแต่งให้เป็นอย่างดีสำหรับภายในก็เป็นฝีมือของ เพื่อนรักผมอีกเช่นเคยนะครับ ก็ตามสร้างอีกนะครับ เป็นสีแดง ดำเทานะครับ อันนี้ตาม สั่งลูกค้าเลยนะครับผม ก็ ฝีมือช่างต้นเบาะซิ่งนะครับ มหาสารคาม นะครับ ภายใน ก็จะประมาณนี้ครับนะครับรถ ที่มอเตอร์ มหาสารคามก็ประมาณนี้ครับนะครับ ตามสั่งท่านลูกค้าเลยนะครับ สั่งได้ อยากได้แบบใดสั่งได้เลยครับนะครับ เบอร์โทรก็ 083 ครับ 454 4565 083 454 4565 นะครับ ผมเอ็มมอเตอร์มหาสารคาม ยินดีรับใช้ให้บริการกับทุกๆท่านเลยนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พาพี่น้องมา ชมรถเทรลเลอร์คันนี้นะครับ เพื่อที่จะเอามาเช็คระบบไฟนะครับพวกไฟไต่ทองไฟขาง มันขาด เช็คให้เพิ่นไฟหมวกไฟ อย่างต่างๆนะครับ เพื่อที่จะ เตรียม ส่งมอบให้กับ เสี่ยอู๊ดนะครับน้องไส้จาก ศรีสะเกษนะครับเพิ่งกลับมาจาก เมืองนอกนะครับ จะนัดกันส่งรถ สิ้นเดือนนะครับ สิ้นเดือนตุลาคม 2566 นะครับ ก็ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ให้ความรักความเมตตาความไว้วางใจผมเอ็มมอเตอร์มหาสารคามนะครับ ได้ รับใช้นะครับ ให้ได้ดูแลนะครับกราบขอบพระคุณของใช้หลาย ๆ เลยนะครับ ซื้อรถแบบไม่มาดูเลยนะครับ ก็คือดูใน YouTube แล้วก็ โอนจองมัดจำมาเลยนะครับ ก็ไว้ใจ บอกว่าเชื่อใจเอ็มมอเตอร์ นะครับกราบขอบพระคุณหลาย ๆ นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับก็ อยากเฮ็ดคือเพิ่นก็ได้ผมมีเวลาบ่สะดวกมากนะครับรถผม ทักไลน์มาหรือทักเฟซมาก็ได้นะครับ ก็โทรมาถามก่อนก็ได้ เบอร์โทรก็ ทิปแกงไปนะครับ โทรมาถามแล้วผมก็จะให้ไลน์หรือว่าผมก็ ถ่ายวิดีโอส่งให้เบิ่งก่อนก็ได้นะครับ เพื่อที่ว่าลูกค้าบ่สะดวกมาเบิ่ง นะครับบ่สะดวกมาเบิ่งรถกะ สุกมือนี่เบิ่งในวิดีโอก็ได้ครับนะครับ บอกเลยว่า รถตอนนี้รถที่เข้ามาที่ว่างอยู่ตอนนี้ สวยทุกคันเลยนะครับ ท่านลูกค้าแบบ สบายใจได้เลยนะครับเพราะว่าผู้ขายผมก็ขายแบบสบายใจเพราะว่ารถมันดีแล้วนะครับ ถ้ารถมาดี ก็ไม่ต้องอะไรมากนะครับ ผมไม่มีช่างอยู่แล้วมีไม่มีเป็นช่างไฟช่างสีช่างหยังก็ซื้อนะครับก็ บ่ได้มีช่างเครื่อง <laughs> ช่างนี่นะครับ ซึ่งรถบอกเลยว่า สวยแน่นอนนะครับ ทุกคันเลยนะครับ ผมคัด เลือกคัดเกรดเข้ามาอย่างดีเลยนะครับ ท่านลูกค้าที่ซื้อกับผมท่านมั่นใจเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาเงินของท่านแน่นอนนะครับ ผม และก็ บริการหลังการขายผมบ่ทิ้งนะครับบ่ทิ้งลูกค้าแน่นอนนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันผมเป็นมอเตอร์มหาสารคามนะครับ เจ้า เล็กๆเจ้าหนึ่งที่นำเข้ารถ เก่านอกนะครับ ซึ่ง เอาเข้ามาได้ทุกยี่ห้อครับ แต่ว่าที่เป็นที่นิยมก็เป็นตัวนี้นะครับ เป็นซีรีส์700 ตัวนี้ เพราะว่ามันรถดีราคาถูกนะครับพอใส่เลยล่ะ ก็คือตอนนี้ก็คือเอาเข้าตัวนี้มา แต่ว่าคันผู้ใดว่าอยากได้รุ่นอื่น ยี่ห้ออื่นเนี่ยก็สั่งได้ครับ สั่งจองมาจำได้เลยนะครับ ผม คันเป็นตัวอื่นต้องมาจำผมคันว่าสั่นก็ บ่ได้เอามาครับ เพราะว่ามันบ่เป็นรถที่ ขายดีนะครับ ตัวนี้โอเคเล่นตัวนี้ขายดีมากนะครับ มาแป๊บเดียว ก็ได้ขายเลยนะครับ ลูกค้าให้ ความ สนใจให้ความ ชื่นชอบ นะครับ เยอะเลยนะครับ เป็นฮีโน่ซีรีส์700นะครับ แล้วก็ถ้าจะเป็นอีกอันนึงก็เป็นอีซูนะครับอีซู จะเป็นกิก้าตัวเก่าหรือว่าตัวใหม่นะครับ ตอนนี้ผมก็มีตัวใหม่อยู่ คันหนึ่งนะครับ อยู่ที่บ้านอีซูกิก้านะครับสำหรับ ใครที่หาอยู่ก็ สอบถามได้นะครับ ผมรถงามเลยเดิมๆสวยๆเลยใหม่ๆเลยนะครับ ก็ พร้อมใช้เลยนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผม เอ็มมอเตอร์มหาสารคาม ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ สวัสดีครับผม